สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมได้เวลาที่ผมจะได้เล่นปืนโปรดของผมอีกครั้งหนึ่งแล้วครับท่านผู้ชม โอ้โห เอ็งตั้งใจจะดันมาก่อนอย่างนั้นเลยเหรอครับเพื่อน คอมเราไม่มีใครเล่นนะครับท่านผู้ชม ผมขอ2คิวมาก่อนเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อน ผมอยากรู้จังว่าผมจะตัดกลางเลยได้หรือเปล่าครับเนี่ย โอเคสายห้าวอย่างเราถือว่าตัดได้อยู่ครับ เดี๋ยวนะ โอ้โหทีมผมตาย บนก็มีด้วยครับท่านผู้ชม ตัดไปก่อนครับขวามือผมยังมีอีก1คนครับ
Okay.
โอ้ผมตัดให้แล้วครับสหาย เสียงเท้าซ้ายมือผมออกแล้วครับท่านผู้ชม
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
รอบนี้ผมคิดว่าผมจะตัดวิทยุไวเลยครับ
Fire in the hole!
รอบนี้ผมคิดว่าผมจะตัดวิทยุไวเลยครับ บนเรามีประเด็นนะครับเพื่อนระวังด้วย ผมรอจังหวะนี้อยู่แล้วครับสหาย โอ้ผมได้มาถึง2คิวเลยครับท่านผู้ชม เป็นยังไงล่ะผิวไหวสุดๆครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
โอ้โห ผมรู้สึกว่าทำไมผมดันเข้ายากจังเลยวะเนี่ย หรือมันเป็นเพราะว่าผมผิดจังหวะวะท่านผู้ชม
Fire in the hole!
เออ เอาดิเพื่อน โอ้โห ผมอดได้คิวอีกแล้วว่ะ เอาเป็นว่าเราขึ้นไปเล่นบนกับเพื่อนได้ครับท่านผู้ชม
เรียบร้อยแล้ว Fire in the hole! Fire in the hole!
โอเค ผมตัดไม้ไปแล้ว2คนท่านผู้ชม ผมตัดให้แล้วครับ1คน
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อยแล้ว
โอ้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ตัดได้สวยเลยครับเพื่อน โอ้โห จังหวะรอดตายของผมแม่งโคตรสวยเลยครับท่านผู้ชม ไม่คิดว่าจะรอดนะครับน่า
Fire in the hole!
ถ้าเพื่อนเขาไม่ได้อยู่ตรงจุดนั้นเนี่ย ผมคิดว่ายังไงผมก็รอดครับท่านผู้ชม ใครจะดันดันเลยครับ รอบนี้ผมไม่ดันละ โอ้โห เดี๋ยว
Special point.
ดีนะเนี่ยที่ผมถอยออกมาทันครับ เสียงเท้าโมงมาครับท่านผู้ชม ผมรอให้สั้นเดินมาหาผมเองครับ
Fire in the hole!
ตัดคนที่จะเล่นไวก่อนเลยครับท่านผู้ชม
Grenade.
ระเบิดฟรีมาแล้ว1ลูกท่านผู้ชม เขาจะวิ่งแล้วใช่ไหมครับเนี่ย ถ้าเมื่อตะกี้นี้ผมตัดได้สัก3คิวถือว่าผมทำงานดีเลยครับ โอ้โหท่านผู้ชมลูดหายอย่างไวเลยนะครับน่า
Fire in the hole!
ระเบิดฟรีมา1ลูกแล้วครับท่านผู้ชม อ้าวเวรกรรมได้2คิวเฉยเลยวะเฮ้ย เรียบร้อยครับเพื่อเราตายยาวไปแล้ว1คน ดักเอาไว้เพื่อนไม่ต้องห่วงครับสั้นผมเล่นให้อยู่
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ในเมื่ออีกทีมนึงเขาดันช้าเพราะฉะนั้นแล้วผมจะเซฟระเบิดเอาไว้ครับ
Fire in the hole! Fire in the hole!
เฮ้ยเอายังไงดีครับเนี่ย นี่ผมพิ้วไหวสุดเท่าที่ชีวิตนี้จะพิ้วไหวได้แล้วนะครับเพื่อน ผมแค่ปาแสงยื้อเวลาแค่นั้นแหละครับ มีอีกหนึ่งคนครับท่านผู้ชม สั้นครับ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
1คิวมาก่อนเหมือนเดิมเลยครับท่านผู้ชม เสียงเท้าโมงดังครับท่านผู้ชม เรียบร้อยครับผมตัดไปก่อนละ คิดที่จะเดินมาทางไหนเอ่ยครับสหาย
Fire in the hole! Fire in the hole!
ดันมาก่อนได้เปรียบเว้ย
Fire in the hole!
ผมวิ่งเข้ามาก่อนในวงเลยครับท่านผู้ชม
ภารกิจลุล่วง
โอ้
Fire in the hole!
Fire in the hole!
Fire in the hole! Fire in the hole!
Fire in the hole!
ภารกิจลุล่วง ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
สำหรับวันนี้ผมเองก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ